และแล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ เป็นบ่อน้ำพุร้อนไทรงาม ตามมาเลย
บ่อน้ำพุร้อนไทรงามตั้งอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์บ้านไทรงาม ตำบลแม่นาเติง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ดูน้ำใสมากเลยนะทุกคน แต่ว่าน้ำไม่ลึกนะคะ
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเราไปแช่น้ำกันเลย น้ำอุ่นกำลังดีเลยอ่ะ น้ำก็ใสเกิน รู้สึกสบายตัวมาก เดินทางมาเหนื่อยๆเราก็แวะมาแช่ออนเซ็นเมืองไทย อุณหภูมิของน้ำที่อุ่นๆไม่ร้อนจนเกินไป นั่งแช่น้ำได้สบายๆเลยค่ะ บรรยากาศสองข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่สีเขียวขจี ช่วยให้รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย สบายตัวแล้วเราเดินทางต่อกันดีกว่า บ๊ายบาย ปูน